สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับการรีวิวนะครับอุปกรณ์คู่ใจของมือถือนะครับรุ่นนี้ครับ Sony Xperia S นะครับมือถือตัว flagship ล่าสุดจากทาง Sony Ericsson นะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีคำว่า Ericsson แล้วเหลือเฉพาะ Sony อย่างเดียวนะครับเป็นโทรศัพท์ที่เรียกได้ว่า ดีไซน์สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ก็เรามีโทรศัพท์สวยๆแล้วเนี่ยก็เราก็คงจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับวันนี้เรามาดูแลกันยังไงนะครับก็ทาง JFStore นะครับจะเสนอนะครับ เคส จาก NillKin นะครับ ตอนนี้มี2สีนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับเราจะมารีวิวกันทีละตัวแล้วกันนะครับก็ในเบื้องต้น แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีข้างในมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็แน่นอนครับเคสนะครับสีแดงเป็น ไม่เชิงสีแดงนะครับเป็นสีคล้ายๆสีเลือดหมูนะครับข้างนอกก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับคล้ายๆเกล็ดปลาซิวนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นผิวเรียบๆนะครับ เป็นวัสดุค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเคสจาก NillKin นี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวสีแดงนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ภายในซองนะครับภายในแพ็กเกจนะครับก็จะมีนี่เลยครับ อันนี้นะครับเป็น Screen Protection นะครับเป็นฟิล์มติดหน้าจอนะครับพร้อมกับ ผ้าในการเช็ดหน้าจอนะครับอันนี้ก็ใครที่ซื้อไปก็สบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับว่าจอของคุณจะถูก protect เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอของ Sony Ericsson นะครับทุกตัวนะครับจะมีฟิล์มติดมาตั้งแต่ในโรงงานแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ แกะกล่องออกมาคล้ายๆกันนะครับ ก็ แน่นอนครับเป็นเคสสีดำนะครับดูแล้วเนี่ยเคสสีดำค่อนข้างจะดูดีมากกว่าสีแดงอีกนะครับ ดูแล้วเนี่ยสวยมากเลยนะครับก็เครื่องสีขาวนะครับถ้าประกอบเข้ากับ เคสสีดำ ดูไม่แย่นะครับไม่แย่นะครับบริเวณนี้ก็ จะเห็นว่าเปิดช่องให้แสงกล้องแล้วก็แฟลชนะครับรวมถึงลำโพงนะครับแล้วก็ตรงนี้ เรืองแสงนะครับก็สามารถมีช่องเรืองแสงได้นะครับ สวยมากเลยนะครับ มีการเจาะรูสำหรับกดกล้องนะครับปุ่ม Volume Up Volume Down นะครับรวมทั้ง ช่องเสียบ USB นะครับก็มีการ เจาะร่องไว้อย่างสวยงามนะครับ ส่วนด้านล่างบริเวณที่เป็นลำโพงนี้นะครับไม่ใช่ลำโพงนะครับไมโครโฟนนะครับก็เปิดช่องไว้นะครับรวมทั้งด้านบนช่องเสียบลำโพงนะครับปุ่ม power นะครับก็เปิดโล่งไว้เช่นนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับตรงบริเวณนี้นะครับมีการสลักชื่อ NillKin นะครับซึ่งเป็น ดูแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ เรียกได้ว่าใครที่สนใจนะครับเคสสำหรับปกป้อง Xperia S คู่ใจของคุณนะครับรุ่นนี้นะครับ NillKin นะครับ วันนี้ก็ทาง JFStore ก็ขอจบการรีวิวเคสเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ